มีอะไรต้มอ่ะมีต้มอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
เอาต้มจืดมาก็ได้มั้ง
ต้มยำไงครับอาจารย์
เอามาเถอะ
เหลือแค่ปลาหมึกกับปลานะคะ
เอาปลาค่ะ
น้ำใสเนาะเพื่อสุขภาพ
ใช่ค่ะ
น้ำใจเลยนะ
ทุกคนค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ตีนสะพานพระราม8นะคะไม่ใช่ใช่ไหมถูก
พระปิ่นเกล้า
ตอนนี้อยู่ที่ตีนสะพานพระปิ่นเกล้านะคะมาบุกร้านอีชัยค่ะพอดีไปงานศพแม่ลูกศิษย์มาก็เลยแบบแวะมาหามันหน่อย มาหาอะไรกินค่ะทุกคนฝากด้วยนะ
พี่มีแต่
ไม่มีน้ำเปล่า
คะ ร้านตีบุญส่ง นี่เดี๋ยวพาไปรีวิวค่ะ นี่ค่ะ อีตัวต้นเรื่อง มันอยู่นี่ค่ะเนี่ยไม่ต้องถามหามันแล้วเนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่ค่ะทุกคน
เดี๋ยวผมไปซื้อของก่อนแป๊บนึง
สั่งอันนั้นก็ไม่มีอันนู้นก็ไม่มี สรุปไม่ได้กินค่ะ
พี่ทองถามอะไร
<laughs> นะคะทุกคน สวยจังขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพี่ชินจังค่ะต้มยำปลากระพงอร่อยอ้าวเหรอ ไม่รู้ค่ะสั่งไปแล้วไม่รู้มีหรือเปล่านะคะทุกคน แต่สั่งไปแล้ว
เอาเป็นน้ำข้นดีกว่ามั้ง
เหรอ สั่งไปสิ
พี่คะเปลี่ยนเป็นน้ำข้น
ตีนสะพานพระปิ่นเกล้านะคะทุกคนร้านอยู่ตีนสะพานพระปิ่นเกล้าค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ เนี่ยตรงสะพานลอยเลยค่ะตรงสะพานลอยมาก็เจอเลยร้านค่ะชื่อร้านตีบุญส่ง นะคะนี่เมียอีชัยกำลังผัดข้าวผัดอะไรอยู่ นะคะ <laughs> นะคะทุกคนค่ะ สวยแฟนฟอร์ดขอบคุณค่ะ สั่งแล้วค่ะเดี๋ยวจะทานข้าวหน่อยเพราะว่าไปเยี่ยมงานศพเขามาค่ะทุกคนก็เลยแบบ แวะมาหามันหน่อยมันบอกว่าให้แวะมาหาอะไรกินที่นี่ ขอถามหน่อยค่ะถามมาค่ะทุกคน ถามมาเลยจ้าตอนนี้รออาหารอยู่ รออาหารอยู่ค่ะ แต่กับข้าวเขาอร่อยนะทุกคนกับข้าวร้านเขาอร่อยอยู่ อยู่สุขุมวิท11โอ้ยไม่ไปค่ะไม่กล้าไปแถวนั้นเถื่อน
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
มาไงเนี่ยมายังไง
ก็อีชายมันให้หนูมาหนูก็เลย พอดีหนูไปงานศพแม่เจ้าออมมาค่ะแม่มันเสียแล้วก็เลยแบบแวะมาหาอะไรกินหน่อยค่ะ
อ๋อ เหรอ เลยล้อเลยนั่งตรงนี้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะพ่อได้ไม่ร้อนหรอกพ่อ
ได้นะ
หนูหาเรื่องมาแกล้งอีชัยมันเฉยๆ น่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ มาเชียงใหม่สิคะ <laughs> บอกนะบอกพี่ก๊อฟว่าแต่งหน้าเบาๆเพราะว่าไปงานศพ
เจอ
อ้าวเหรอ
ใช่
<laughs> เบาๆเท่ากับฉ่ำมากดูสิเบาๆนี่โทนแต่งหน้าไปงานศพ ร้านชัยอร่อยไหม เอาความจริงไหมคะ
ถามลูกค้าได้เลยค่ะ
<laughs> อร่อยค่ะลูกค้าการันตีอร่อยจริงลูกค้าก็แน่นอยู่เอาอีชัยไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่อาจารย์
นี่ทุกคนค่ะนี่บรรยากาศ
เนี่ยผมปลูกผักไว้เพื่ออาจารย์เลย
มึงปลูกผักบุ้งไว้รอกูเลยเหรอ
ใช่
ทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดูนี่โอ้ย
ระวังนะครับอาจารย์
บริเวณโอ้ยโทษค่ะ นี่บริเวณหน้าร้านนี่อย่างนี้ นี่ ตีนสะพานพระปิ่นเกล้านะคะหน้าร้านจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ชื่อร้านตีบุญส่งพระปิ่นเกล้านะคะถ้าจะมาได้เลยบอกว่ารู้จักแพร ฮะ
อาจารย์มื้อนี้อาจารย์ไม่ต้องจ่ายนะ
โอ๊ยจ่ายไปเถอะของกินของซื้อของขายจะมากินฟรีไม่เอาหรอก
อาจารย์เห็นพ่อผมยังเมื่อกี้
<laughs> เห็นแล้ว กูฟ้องเขาแล้วเมื่อกี้ ไม่กินฟรีค่ะมีตังจ่ายจบ <laughs> อุดหนุนการคนทำมาหากินไม่ไปกินของเขาฟรีไงล่ะ มันก็ไม่ได้ไหม
ฟ้าไปแล้วเหรอยัง
อุ้ยขอบคุณสำหรับกาแฟค่ะ ขอบคุณสำหรับกาแฟนะคะสวยมากไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมใส่ชุดดำ อีชายมึงจะไปหรือเปล่าเดี๋ยววันสุดท้ายกูไปเป็นเจ้าภาพนะ
ผมไปวันสุดท้ายครับอาจารย์
เออเนี่ยคืนสุดท้ายไปเดี๋ยวไปเจอกันที่โน่น หาคนถ่ายรูปไม่ได้เลยเนี่ย
อ้าว อาจารย์พี่เขาน้อยใจนะ พี่เขาไปด้วย
ถ่ายอะไรเฉียงเฉียงเอียงเอียงอะไรก็ไม่รู้
แรงมาก
ผมบอกเลยพี่พลาดแล้ว
ฝากบอกชัยด้วยผู้กองเอกคิดถึงใครอะ
อ๋อผู้กองเอกที่พี่อาจารย์ happy birthday เมียเขาไงอาจารย์ที่ป่านอ่ะ
อะไรวะชัยเหรอ
ใช่
ผู้กองขา ผู้กองเขาอยู่ที่ไหนนะ
กาญจนบุรี
ไว้เดี๋ยวจะไปเที่ยวการนะคะผู้กองต้อนรับด้วย จะไปล่องแพนะคะ ลืมเอาขาตั้งไลท์มา หน้าเบาค่ะ ให้ธรรมะกระเทยตบกันวันนี้พูดไปแล้วว่า ให้อะไรนะ เรื่องอันเนี้ย มุมไหนดี ใครจะตัดก็ตัดไปนะตัดไปลงเลยพูดไปแล้ววันนี้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการทัวร์มา ลงเรื่องที่เขามีเรื่อง กันที่สุขุมวิท11ดิฉันบอกว่า ดิฉันไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงนะครับหมายถึงว่าการแบบอ่ะมึงตบกูมากูตบกลับมึงใช้ความรุนแรงกูใช้ความรุนแรง มันไม่แก้ปัญหาแต่ว่าเข้าใจฟีลว่า คนถูกรังแกคนถูกข่มเหงแล้วคนก่อเรื่องก็เป็นคนต่างประเทศอย่างเงี้ยแล้วมาทำแบบนี้มันก็เกินเบอร์ไปเยอะมากมันเหมือนแบบท้าทาย กฎหมายบ้านเราด้วยอะไรด้วยแล้วก็ยิ่งรู้ว่าเข้ามา ก็แบบขอเขาเรียกอะไรนะขอพาสปอร์ตมาขอวีซ่าเข้ามาแบบท่องเที่ยวมาในฐานะนักท่องเที่ยวใช่ไหมก็ทำพาสปอร์ตอะ30 วันแต่พอมาอยู่แล้วมาทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่มาเป็นนักท่องเที่ยวมันก็ยิ่งไม่ถูก จะมาทำตัวเป็นเจ้าถิ่นคุมซ่องคุมบ่อนมันไม่ได้นะอันนี้พูดตรงๆมันไม่ได้แล้วยิ่งอาชีพ
ไม่เห็นมี
พูดตรงๆนะคะอาชีพค้าบริการนะมันไม่ถูกกฎหมายนะเมืองไทยอ่ะ แล้วเป็นนักท่องเที่ยวแล้วเข้ามาทำแบบนี้มันไม่ได้ ตำรวจตม.ต้องจัดการส่งกลับประเทศมันไป ให้มันมาทำอย่างนี้บ้านเมืองเรามันไม่ได้ มันตั้งแต่เคสภูเก็ตแล้วตั้งแต่ภูเก็ตแล้วต้องถอนให้หมดค่ะถอนวีซ่าถอนพาสปอร์ตมันไป มันมาทำอย่างนี้มันไม่ถูก นะแต่ดิฉันก็เสนอแนะว่าที่จริงอ่ะใช้วิธีการกดดันน่ะทำได้นะคะหมายถึงว่ารวมตัวการกดดันให้ออกมาขอโทษหรือให้ตำรวจจัดการนะคะหมายถึงว่าพาตัวไปสน.แล้วก็ดำเนินทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดอย่างเงี้ยทำได้แต่ว่าไปใช้วิธีการแบบ ตะลุมบอลกันมันไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดแบบว่ามันพลั้งมือพลั้งพลาดแล้วก็กระเทยฟิลิปปินส์เกิดช็อกตายขึ้นมามันจะเป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้นะคะมันได้จริงๆแล้วก็ต้องระวังเพราะว่า กระเทยไทยที่ไปทำงานต่างประเทศมันก็มีมันต้องมองมุมนี้นะคะแล้วเดี๋ยวถ้ามันกลายเป็นเรื่องของชาตินิยมไปอย่างเงี้ยความขัดแย้งทางชาตินิยมอย่างเงี้ย เดี๋ยวกระเทยเพื่อนกระเทยเราที่ทำงานอยู่ที่อื่นอยู่ที่ฟิลิปปินส์อยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยมันจะลำบาก เดี๋ยวจะกลายไปว่าถ้าเจอกันต่อไปนี้ก็กระเทยฟิลิปปินส์กับกระเทยไทยก็คือยุมหัวกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหม มันจะกลายเป็นความเกลียดชังที่มันบางคนมันไม่ แยกแยะไง เนี่ยแต่ถ้าไปรวมตัวกันนะแล้วก็เรียกคนที่ก่อเหตุใช่ไหมกระเทยฟิลิปปินส์อ่ะ20 กว่าคนอ่ะให้มันมานั่งแถลงข่าวอ่ะตำรวจก็ทำไปสิทีจับยาบ้ายังทำได้เลย จับมันมาให้หมด20 คนให้มันมานั่งแถลงข่าวแล้วให้มันขอโทษคนไทยจากนั้นก็ถอนพาสปอร์ตถอนวีซ่ามันแล้วก็ส่งมันกลับประเทศบ้านมันไปจบเลยเลิศ แต่ทีนี้พอไปใช้ความรุนแรงความรุนแรงอ่ะมันก็สะใจใช่ไหมมันได้แค่ความสะใจแต่ว่ามันพูดถึงว่ามันสามารถจัดการปัญหาได้จริงๆไหมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคน นั่นแหละ นะ แต่เรื่องแบบนี้มันเพิ่งเคยเกิดไงมันก็อาจจะต้องถอดบทเรียนกันอะไรกันแต่เข้าใจ feel นะเข้าใจ feel เรื่องที่ว่าแบบ มันเจ็บใจเนาะมันเจ็บใจไง22อย่างเงี้ย มันก็เจ็บใจแล้วยิ่งแบบเหมือนท้าทายแบบ คิดว่าอยู่ในห้องอยู่ในโรงแรมแล้วใครทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยยั่วยุด้วยอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็นะ <laughs> จะว่าสมควรเดี๋ยวก็หาว่าดิฉันสนับสนุนการใช้ความรุนแรงอีก นะ นั่นแหละแต่เนี่ยมันก็ ให้บทเรียนแล้วนะต่อไปนักท่องเที่ยวแบบคุณเข้ามาบ้านเมืองฉันอะ เข้ามาก็ต้องมาในฐานะแบบ ถ่อมเขาเรียกว่าอะไรอะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนรู้ตัวว่ามันไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนตัวเองเข้ามาแล้วก็ต้องทำตัวให้น่ารักให้เจ้าของบ้านเขาเอ็นดูรักใคร่ ซึ่ง นักท่องเที่ยวหลายๆคนที่น่ารักเขามีเราไม่ได้ว่าเขาไม่มีนะคะต่างชาติอะไรเงี้ยฝรั่งที่น่ารักชาวฟิลิปปินส์ที่น่ารักอะไรเขามีเยอะไอ้ที่มันไม่มีมันส่วนน้อย ส่วนน้อยแต่เป็นส่วนน้อยที่มันแบบ เอาเรื่องไง แต่ละเคสอะอย่างเคสฝรั่งเงี้ยก็ไปถีบเขาอย่างเงี้ยมันได้เหรอ ไปไล่เขาอะใช้คำไม่สุภาพเลยนะมันใช้คำอะ ฟิลิปปินส์ก็เหมือนกันยกมือเป็นไงล่ะ Mabuhay เป็นไงล่ะ Mabuhay <laughs> เป็นไงอะเจอ Mabuhay ไปนะโอ้ย นะคะก็นี่แหละอ่ะแสดงความคิดเห็นแล้ว ใดๆแล้วนะคะทางออกที่จริงมี ดิฉันไม่ได้บอกว่ากดดันไม่ได้กดดันได้ไปเป็นเรือนร้อยเรือนพันก็ได้แต่ถ้าให้กฎหมายจัดการนะมันจะออกมาสวยกว่านี้นะ แต่เข้าใจถ้าต้องการแบบ feel สะใจมันก็ได้แค่นี้ไง มันก็ได้แค่นี้แหละ feel สะใจ แต่ว่ามันได้ครบอะไร20 คน ลอยนวลไปตั้งหลายคนที่ไม่โดน แต่ถ้าให้กฎหมายจัดการนะให้ตำรวจแบบเรียกตัวมันมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวขอโทษอะไรอย่างเงี้ย ขอโทษก่อนแล้วค่อยดำเนินตามกฎหมายอ่ะ มันจะดีกว่าไหมถ้าสมมตินะ แต่ feel นั้นน่ะมันไม่มีใครแบบห้ามได้แล้วว่ามันไปอยู่กันขนาดนั้นตำรวจก็เอาไม่อยู่แล้ว <laughs> ไม่มีใครฟังตำรวจแล้วอย่าใช้ความรุนแรงนะคะอย่าใช้ความรุนแรงนะคะ <laughs> มีการส่งซิกกันหน้าดูเอ้าอ่ะก็จบไปดราม่าไป
โทรศัพท์นะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอากล่องมาวางอีกทีไหม
ไม่เป็นไรค่ะหนูได้อยู่
อะไรปะเอาปะเอาไหม
มาเดี๋ยวก็วางแล้ว นะคะ